ในชื่อฟูคอยแดนถูกจดทะเบียนเป็นยารักษาไตเสื่อมเรื้อรังจากเบาหวานในประเทศจีนตั้งแต่ปี 2003 เราก็เลยจดชื่อฟูคอยแดนไม่ได้เพราะมันกลายเป็นยาเราก็เลยต้องจดว่า brown seaweed เส้นทางการเดินทางจากการค้นพบฤทธิ์ของมันจนจดได้ใช้เวลา
เป็นยาอ๋อนี่คือสาเหตุค่ะ
15 ปี
จากงานวิจัยเมื่อกี้ที่ฟังมานะคะว่า 15 ปีอ่ะคุณผู้ชม พี่รู้สึกว่าเป็นความหวังใหม่ แล้วก็เป็นแสงสว่างสำหรับคนที่เป็นโรคไตกลุ้มใจอยู่ เห็นคนที่เขาฟอกไตต้องไปฟอก บางคนอาทิตย์หนึ่ง3วัน บางคนทุกวัน แล้วแต่อาการมากน้อย คือเราเห็นเพื่อนร่วมโลกกันแล้วเราไม่สบายใจเลยนะคะ ยิ่งเป็นคนใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้ว
ฟูคอยแดนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง ต้านอักเสบ กระตุ้นภูมิต้านทานแบบปรับสมดุลไม่ให้มันมากเกินไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ต้านการเกิดเนื้องอกและมะเร็งค่ะ ป้องกันลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือด ต้านการติดเชื้อทั้งแบคทีเรียและไวรัส ช่วยควบคุมน้ำหนักโดยป้องกันการผลิตไขมันใหม่ ปกป้องและร่วมบำบัดตับเสื่อม ป้องกันสมองและระบบประสาทที่เรียนให้ทราบว่าทำไมจด brown seaweed เพราะฟูคอยแดนได้รับการจดทะเบียนโดย องค์การอาหารและยาประเทศจีนตั้งแต่ปี 2003 เป็นยาที่รักษาโรคไตเสื่อมเรื้อรังเนื่องจากเบาหวาน